ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมนี่อยู่ผม NecromX โฟร์ นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ ยูฟ่า เอ็ม แปดศูนย์แปด นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครเข้าเล่นเกม Slot Jocker กันนะครับอันดับแรกที่คุณต้องทำนะครับคือเราต้องมี แอดไลน์ก่อนนะครับผมถ้าใครไม่มีแอดไลน์นะครับก็ลิงก์แอดไลน์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือว่าจะแอด ยูฟ่า เอ็ม แปดศูนย์แปด ก็ได้นะครับ เมื่อคุณกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือว่าแอดไลน์มานะครับก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับให้คุณนะทำการกดเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับอันดับแรก โอเคนะผมเมื่อเราทำการเพิ่มเพื่อนมาก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะครับเขาบอกว่าฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับผมวิธีการสมัครนั้นก็รายละเอียดตามนี้เลยครับผมให้เรานะครับกรอกชื่อจริงนามสกุลเลขบัญชี ธนาคารหรือ True Money Wallet นะครับถ้าใครไม่มีธนาคารก็ใช้ True Money Wallet ได้นะครับสี่เบอร์โทรนะครับห้า ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับผมช่องทางที่เราที่ที่คุณรู้จักเว็บนะครับก็ให้พิมพ์ว่า NecromX โฟร์ นะครับผมเขาบอกว่ากรอกข้อมูลเสร็จแล้วรอรอรับ user เลยนะครับผม แล้วก็มีคำเตือนมาครับบอกชื่อที่สมัครและชื่อบัญชีต้องตรงกันนะครับในกรณีถอนเงินนะครับโอเค ก็ทุกอย่างล้วนต้องลงทุนทั้งทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอทำการกรอกรายละเอียดสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็กรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมผมต้องขอปิดไว้นะเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับจากนั้นก็รอเขาตอบกลับมานะครับผม โอเคนะผมระหว่างรอที่เขาตอบกลับมานะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการเข้าเล่นก่อนนะครับวิธีการเข้าเล่นนะครับก็สามารถกดได้ตรงเมนูข้างล่างนี้เลยครับผมเนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ฝากถอนนะ ฝากถอนผ่านแอดมินเท่านั้นนะครับผมโอเคอันนี้ผมไปกดซ้ำทำไมวะเนี่ย เขาบอกว่ากรุณารอสักครู่นะครับเขาจะส่ง user ให้เราภายใน สามถึงห้า นาทีนะครับแล้วก็รอไปสักครู่นะครับผม โอเคนะผมเมื่อเขาทำการส่ง username มาแล้วนะครับให้คุณนะครับกดเข้าไปที่การเข้าเล่นนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่าน กับชื่อผู้ใช้ให้เรียบร้อยเลยนะครับจากนั้นก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะครับเขาก็จะให้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผมโดยให้ใส่รหัสผ่านเก่าที่เขาให้มาก่อนนะครับจากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านเองได้ตามใจชอบเลยครับ เมื่อคุณทำการรีเซ็ตรหัสผ่านเสร็จก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ให้คุณกดคำว่ายอมรับเลยครับ จากนั้นก็จะเข้าเล่นได้แล้วนะครับผมเป็น ยูฟ่า เบสนะครับผมก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้เลยโอเค มันก็มีเกมต่างๆมากมายให้เราเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Slot Jocker นะครับพวกคุณต้องการเล่น Slot Jocker นะครับให้คุณกดเข้าไปที่ Slot Jocker เลยนะครับผมจากนั้นก็ทำการโยกเงินเข้าเล่นได้เลยครับผม อันนี้ก็ถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจนะก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่น Slot Jocker ในวันนี้นะผมด้วยทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับจะเป็นไงก็ไปรับชมกันเลยครับ
สู่หน้าเกมก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ให้คุณนะครับทำการเลือกปรับ bet ตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น bet เก้าบาทนะครับผมโดยหมุน auto สิบครั้งครับผมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับผมวันนี้ผมจะมาสามารถ
คว้าชนะเกมนี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ถ้าแจกันลงมาครับได้ห้าแถวเลยเนี่ย สล็อต Slot Jocker เป็นเกมยอดฮิตเลยนะครับ ตอนนี้นะ แบบเล่นกันแพร่หลายมาก แล้วก็ที่สำคัญ โอ้โห สิงโตแถวหนึ่งครับ ที่สำคัญนะ โบนัสแตกดีมากครับผม นี่ สิงโตแถวหนึ่งอะหาได้ยากมากเลยครับ แถวหนึ่งก็คือสิงโตเข้าห้าแถวนั่นเองนะครับ มันค่อนข้างหายากมากเลยนะครับผม โอเคนี่ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ แต่ว่าผมว่าวันนี้นะ ถ้าเราได้โบนัสสักรอบแต่ผมว่ามันก็จะดีเหมือนกันนะครับผม เป็นการเปิดตัวได้ดีนะครับผม กับ ยูฟ่า แปดศูนย์แปด นะครับผม ยูฟ่า เอฟ แปดศูนย์แปด โอ้ free spin ไม่ได้เลยครับผม ตอนนี้ก็มีพอสมพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet เป็น bet สิบสอง แล้วกันนะครับผม โดยหมุน เก้า ครั้งที่เหลือนะครับ นับว่าเปิดได้สวยนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็เล่นเป็นเวลา ทุ่มเศษๆนะครับ นี่ก็ลองไปศึกษากันดูต่อเองนะครับ เวลาก็จำเป็นเหมือนกันนะครับผม อุ้ยโบนัสเกือบเข้าครับ แต่ไม่เป็นไร โอ้โหดูโบนัสดิ มันชอบมาเฉียดๆครับผม แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ แต่โลมาอย่างงี้มันน่าจะได้นะ ได้ไหม ไม่ได้ครับผม จบเลย ไม่เป็นไรครับ โบนัสเกือบมาอีกอะ สวยครับผมช็อตนี้ ขวาลงมา เสียดายครับผม ไม่เป็นไร โอ้โห โบนัสเข้าแล้วครับผม เมื่อกี้ผมไปกดโดนข้อความจบเลย อัดไม่ทันช็อตเลยไม่เป็นไรครับผม แล้วโบนัสก็ครับ โบนัสเข้า bet สิบสองบาทผมเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้โอ้โหโล่ ไม่โล่ก็มันก็หลบได้นะ มีอยู่แค่นี้นะ ไอสิงโตบ้าเอ้ย มาเหลืออีกสองรอบ โล่อีกแก โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม ยังพอได้กำไรอยู่ตอนนี้ ขอโดนทีนึงเถอะ โดนดิ ไม่โดนครับผม มาทีสุดท้าย ไม่โดนอีกแล้ว อืม จบเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่โดนไม่ว่ากัน อย่างดีผมยังได้อยู่ เบสสิบสองบาทได้ร้อยแปดบาท ถือว่าได้อยู่เนี่ย ตาเดียว มา สวยงามครับผม ช็อตนี้ ได้ไหม สวยครับ ได้โล่ ได้ไหม ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรครับผม ยังพอมีโอกาสอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีกำไรแล้วนะครับผม กำไรอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท เดี๋ยวผมจะเล่นเบสสามสิบนะครับ โอ้โห สวยครับ ช็อตนี้ สองร้อยยี่สิบครับผม ช็อตนี้สวยเลยเนี่ย อืม ประมาณนี้ก็น่าจะเลิกได้แล้วนะครับผม ได้ ได้ประมาณนี้นะ ก็น่าจะพอแล้วนะครับ แต่ผมขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน จงมา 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 สวย สวยเลยงานนี้ โอเคครับ ถ้าโลมาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย อื้อหือ เสียดายครับผม โลไม่มา ไม่เป็นไร อื้อหือ งานหยาบแล้วเนี่ย อุ้ย สี่แถวครับ สวยอยู่ เจอกันมา เจอกันมาอยู่ข้างบนเฉยเลย ผมว่าเริ่ม เริ่มวิกฤตแล้วครับผม กำไรเริ่มไปแล้ว กำไรเริ่มไปแล้วตอนนี้ อือหือ งามแหละ โอเคผมได้อยู่ ถ้าโลลงมาก็พอพลิกวิกฤตได้อยู่ครับผม โอ้โห เสียดาย ไม่เป็นไร สวยงามครับผม โอเคครับพลิกวิกฤตได้แล้วตอนนี้ ผมว่า ถ้าเราฝืนอีกนะครับ ผมว่ามีหวังขาดทุนแน่ เอาแค่หมด auto พอครับผม โอเคครับ ประมาณนี้น่า น่า น่าจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผมขอหมุนเศษที่เหลือให้หมดแล้วกันนะครับผม เศษยี่สิบเอ็ดบาท ผมขอหมุนให้มันหมดแล้วกัน หรือถ้าได้ก็แจ่มครับผม มาผม หกบาท โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Slot Roma